กูยกระดับเป็น e-sport ออกจากเส้นที่อยู่ในกรอบมึงอะเริ่มเมื่อไหร่ไม่รู้แต่พวกกู run กันมาจนหอบซีซั่นละ200,000กูให้ผลงานกูเป็นคำตอบเชิญก๊อปไปเลยน้องก็เพราะว่าพวกมึงมันกระจอกแจกไม่ต่ำกว่า2 ล้านไหนแค่ขอค้านก่อนจะเอามาเปรียบเทียบมึงดูตัวเองกันก่อนมั้งโทษทีไว้น้องจะทำให้ใจมึงบอบช้ำเก็บชื่อ raninter เอาไว้คอยตอกย้ำ
อยากจะว่าพวกกูและกูแนะนำแล้วว่าจะปีก่อนพวกกูไล่กันมาตั้งนานไอ้สัตว์นั้นไม่ใช่ปีก่อน raninter กูไม่เคยตีก่อนมึงเกาขนาดนี้กูไม่ตามไปยิงก็ดีเท่าไหร่แล้วอีดอกไม่ค่อยแปลกใจที่มึงไม่ติดอันดับมึงมาเหมือนกับจับฉลากพวกมันโทรซีมันโทรวีกูมาเป็นตัวประหลาด raninter กูเหมือนกับเพชรแต่ว่ามึงแค่ของตามตลาดจะทำยังไงให้ตามแต่มึงก็ยังไม่ดีว่ะอยากจะรู้ป่ะว่าอินเตอร์นั้นมันดีตรงไหนครับ airdrop ไม่แจกของกันแบบหลายหลายไอชิ้นนั้นมีให้พวกมึงเล่นกันแบบว่าหลายสายจะนักดับหรือจอมเพชรแล้วมันจะไหวไหมไหวดิเขาก็ไปที่กรรมไอ้พวกขี้กับจนเลือดแม่งไหลดิแล้วเพิ่มธนูเข้าไปซุ่มยิงให้พวกแม่งแตกสลายอีกไล่กันมาตั้งนานมึงก็ไม่แปลกที่กูสยายปีกหลายสิบเสื้อไม่เอากูเป็นต้นแบบกันหลายสิบและมีให้เลือกโรงเรียนสามสถาบันนั้นกำลังเคลื่อนคนเสีย raninter กูทำมานานไอ้พวกขี้กอไม่ทำเนี่ยไหนมึงพลาดขึ้นมาไอ้สัตว์กูจัดให้ไม่ได้อาเจียน200,000ที่กูแจกแต่เซิร์ฟไม่มีแต่แดกกันวัดระบบแต่เซิร์ฟกูดีกว่าเยอะมึงบอกว่าแปลกจังยกระดับเป็นอีสปอร์ตไว้ผู้เล่นที่แข่งกัน raninter มีดีทุกอย่างไม่ใช่แค่แจกตังค์
กูยกระดับเป็น e-sport ออกจากเส้นที่อยู่ในกรอบมึงอะเริ่มเมื่อไหร่ไม่รู้แต่พวกกู run กันมาจนหอบซีซั่นละ200,000กูให้ผลงานกูเป็นคำตอบเชิญก๊อปไปเลยน้องก็เพราะว่าพวกมึงมันกระจอกแจกไม่ต่ำกว่า2 ล้านไหนแค่ขอค้านก่อนจะเอามาเปรียบเทียบมึงดูตัวเองกันก่อนมั้งโทษทีไว้น้องจะทำให้ใจมึงบอบช้ำเก็บชื่อ raninter ไว้คอยตอกย้ำ
อยากจะว่าพวกกูและกูแนะนำแล้วว่าจะปีก่อนพวกกูไล่กันมาตั้งนานไอ้สัตว์นั้นไม่ใช่ปีก่อน raninter กูไม่เคยตีก่อนมึงเกาขนาดนี้กูไม่ตามไปยิงก็ดีเท่าไหร่แล้วอีดอกไม่ค่อยแปลกใจที่มึงไม่ติดอันดับมึงมาเหมือนกับจับฉลากพวกมันโทรซีมันโทรวีกูมาเป็นตัวประหลาด raninter กูเหมือนกับเพชรแต่ว่ามึงแค่ของตามตลาดจะทำยังไงให้ตามเธอมึงก็ยังไม่ดีว่ะ
ถ้าไม่คิดเป็นศัตรูเดี๋ยวกูยิงด้วยธนูอย่ามาทำกูรู้สาวมึงกูไม่รับเอามาแย่รู้กูพวกกูยืนนิ่งๆเฟี้ยวเฟี้ยวกูมาไม่เด็กน้อยแหกตาดูกูหาเฮียนจังเลยคือว่าแบบว่าเฮียนจังนะเดี๋ยวกูฟาดด้วยเก้าอี้ให้คำพูดคำจาไม่เข้าท่ามึงระวังเบ้าหน้ามึงไม่เข้าที่โทษทีนะพวกกูโนหนึ่งพูดจริงไม่ได้โม้อยากทำกันมานานแล้วกูไม่อยากจะโชว์ฟังคนกี่ก๊อฟมึงไม่ต้องทำเป็นโก้ oh yeah มึงยังไม่บี้คำที่มึงเนี่ยทำให้กูจะกระจี้เอออย่ามากวนตีนแล้วมึงอย่ามาลองดีจะไม่ตายแต่มึงโดนกูขยี้
เดี๋ยวมึงจะโดนกูขยี้คำที่มึงด่าโถไอ้ห่าจักรจี้ไอ้ดอนช็อกกับพวกเสนียดจังไรกูเห็นหน้ามันรู้สึกคันจูดี้ดูพวกกูไฟกันใน raninter บอกได้เลยโหดสายบอกได้เลยลูกเพ่เอ้ยเด็กขนาดนี้ถ้ายังไม่เข้ามากูไล่กันไปในพุทเซ่ทำตัวตลกพวกมึงยังในกระโปรงจับหัวพวกมึงเข้ากับชาโคกไอ้เหี้ยในป่าหรือผสมมึงอะลองกันไปกบกับขนาดนี้พวกกูอะเครียดเครียดตอนที่หัวมึงอะเปียเปียเอาสติกูไปเจียเจียเที่ยวกูไม่ติดจะมาเที่ยวมาสนิทและอินเตอร์นะเมื่อวานมึงอย่าคิดจะมาเทียบ
ไอ้ยาสี่แล้ว ยังไหวเหรอ แน่ใจนะ เฮ้ยท่าทางจะไม่ดีแล้ว เฮ้ย อย่างเงียบสิ ว่าใจคอไม่ดีเลยอ่ะ เฮ้ย ไม่ต้องเรียกกันแล้วมั้ง เฮ้ย ว่ามาแล้วนะ